สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ครับ อืม สารรูปนายหน้ากันครับ <laughs> นายหน้าสองหมื่นเรา
นี่ล่ะสองหมื่นกินน้ำกัน
กินนำกัน กินนำกัน
โอ้ มาแล้วครับ
เสี่ยโบ๊ทครับ
สวัสดีพี่น้องเบิ้งรถเขาครับเลย
ฟาด ฟาด
เป็นจะได้กันวะนี่
ฟาด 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 บ่ต้องเอาลงเด้อบ่ต้องเอาลงขับกลับบุรีรัมย์เลยเอา
เบิ้ง
เอากลับบุรีรัมย์เลย เก้อเป็นไหนอาจารย์
ไม่ได้อาจารย์ ฮะ ไม่ได้อาจารย์ไงครับ
ขึ้นไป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 
เดี๋ยว
ฮะ นี่ละชื่อไปนี่ละชื่อไปแล้วกันเลี้ยวขวาเลยครับ
เจ้าจื้อเท่ากับกูยังอยู่ปะ
เดี๋ยวนะครับที่ผม
แกสวัสดีครับ
จริงขึ้นมาจำกันไปยัง เดี๋ยวให้ไปจองกัน
แล้วแล้ว ไปเบิ่งเนี่ย
เนี่ย เออ
เดี๋ยวพุทธเดี๋ยวมาเร็ว
บ่ต้องใช้ดอกเกลือเบอร์โอ้ย
มันจะเหยียบน้ำนี่ไหม
บ้ารถเขา
บอจ๋า
เท่าไรก็แสนหนึ่งบ่
กำไรน่ะแสนหนึ่งกันวะ
รวมรวม
เออบ่ทันบวกทุน
แน่ไปฮอดและเปิดรถเขารถนี่ คันนี้แสนเดียวครับ
ขับลงสิเลยเกอ อาจารย์อาจารย์ที่หยังนี่ ที่หยังที่หยัง
ที่สาม
ที่สามที่สาม
จักแรงนี่
เอ้า
เจ็ดสิบบ่
ได้ว่าน็อตมานำ
เจ็ดสิบ
เฮ้ยไอ้จ่าน็อตมานั่งนี่ผมดูมานี่มานั่งนี่
อันนี้ครับผม
อันนี้
เฮ้ยล่วง <laughs>
หัวฉีดหัวฉีดสูงเลยโอ้ยหัวฉีดเตี้ย
นี่ครับวันนี้เห็นหนามันโดนเลยครับนี่
เฮ้ยจะคนละเอียดลูกพ่อบุญพ่อพี่
อืม เอ้า
ฮะ
ว่าไม่เหลือแต่ซื้อหรือไหมยังมีชีวิตอยู่ตัวนี้
ว่าตายได้ก่อนมาหาดูอยู่ว่ายังมีชีวิตอยู่
แม่นบ่
เนี่ย เอาเธอทายไปไหนเนี่ย
จำทะเบียนรถมาได้จะซื้อดอก
แม่นบ่ คือ
ว่าสิดักอยู่ดิ
คือจำมั่มขึ้นวะจำมั่มขึ้นก็เก่าเลยนี่
เดี๋ยวโบทเลี้ยงดีเด้
ขายกินหมูเท่าแก่ดูเลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งสภาพกันครับ โอ้ได้สองหางเด้ออาจารย์ ได้สองหางครับ หางอิหยังนี่
โอ้เป็นสิกล้าของถึงขั้นเนาะ เอามือมือไหน
บ่ต้องเอาลงเลยบ่ต้องเอาลง
เจ้าก็เลี้ยงเมียดีแท้ มันกระดม
อิหยัง
เจ้าก็เลี้ยงเมียดีแท้
หุ้ย
เฮ้ย
สนใจอันนี้เหรอเว้ยนี่
เอารถพุ่มพวงนี่เจ้ารู้จัก
<laughs> มักได้หวดหอยนี่เลย ผักยังสดๆอยู่เลยสดๆใหม่ๆจ้ะ
เอาติดเครื่องเลยว่าดีครับเลยแยกเราไว้
ตัวลุงเลยยัง
เอาเอาไปลงใส่นี่หัวน่ะ มีกองดินอยู่ ไปเอาไปลง
ไปเอาไปลุงไป ไปเดี๋ยว รถจะได้บ่มีหาง เออมีหางไอ้
เอาลงดอกให้บุรีรัมย์ไปแสนหนึ่งนั่นล่ะ
เอาขึ้นบุรีรัมย์ไปแสนหนึ่งว่าซั่น
กับทางออกกับ
เดี๋ยวสิโปรโมทให้เลย
ดอกเบอร์คลักกระจอยไปหรอ
อืม
หกหกศูนย์ศูนย์ ไม่ได้ด้วยอ่ะ
ฟอร์ด
รถสี่ทุ่ม ผมเลยเอาพันนะครับผมพันก่อน
เป็นไงครับพี่น้อง โอ้เขามีตุ่มกันลื่นครับ เดี๋ยวมันหลุยนะครับ
จะจบ
เกียร์กลางครับ คันนี้ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสาม
ถามสาว
เอาซื้อมาสองพันสอง
แต่ปฏิขายแสนหนึ่ง เพราะว่ารถให้เฮาแสน
เอาให้สามสิบไป
ค่ารถลากกลับบ้านเองเราดิ
ให้สามสิบฮอดบ้านไป
แล้วท่านเหลือจากค่าท่านเหลือดอก
กูต่อให้กูต่อให้มึงเองเกอ
สองหมื่นเลยเอาไปค่าท่านเหลือสองหมื่น
อืม
จบมายี่สิบสอง
มาแบตห้องบ่นี่มึงเขา
แบตมันหมดเลย
นั่น
อายุแกได้หมดแล้ว
อันนั้นเนี่ย
เป็น
หางหางยกบ้างขึ้นเนี่ยหางยก
มันเป็นที่สามเสือเดียวพี่น้องเขาเบิ่งไหน
เออ มันเป็นน้ำอย่างเนาะคิดว่า
พวกปั๊มแดงปั๊มลักข้างใน
ผมกะเบิ่งบ่เป็นครับเอ้า เบิ่งแต่ภายนอกก็พอละ
ลูกยางปั๊มแดง
พวก
ถ้าเขาคำว่าลูกยางมันก็น่าสิมียกขึ้นเนี่ยอยู่
บ่ขึ้นเลยเหรอ
ว่ายกขึ้นอยู่แต่ว่าซ่าคือว่าอย่างเดียวโอ้โห
ซ่ากับปั๊มแดงปั๊มขาว
ครับหมู่กองห้ากองหยังมันตันนี่
ปั๊มตัว
มันจบที่ได้นี่
เป็นไปได้บ่
ให้ครับ
สองแสนส่วน
นี่
อืม
ปั๊มขาวตัว
เอาสิไว้เกอขับไปเฮาเดี๋ยวให้เป็นมหากาพย์ไปเลยมึงขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูขี่รถตามดัก
ปาดบ่สิบ่แปลกมือกันบ่
โอ้แต่เขาแล่นจากหนองคายไปอุบลเขาก็ยังไปเด้อเว้ย ขาไปสิละสองผัวเมีย
รถคันนี้ประมาณจักปีอะวะยี่สิบกว่าบ่สามสิบหรือว่าคัน
เอาได้ปะครับพี่น้องคันนี้ครับสับเปลือรอดูคันนี้นะครับ
เรา
ยี่สิบสามครับ
เรา
ยี่สิบสามนี่ โอ้คุ้มเว้ยเด็กกระติกน้ำเว้ย
ได้นี่ตัว มัน
เอามันก็ซื้อมาก่อนเหรอมันก็ซื้ออะไรหรอก
โอ้มันซื้อไป ผมนี่ก็โตไม่หยัง
แล้วฟอร์ดเป็นยังราคาเขาคือ
ยางดีกว่าคันสามสิบห้าครับยางหนายางสูง
ต้องเหมือนเบิร์ดปั๊บราคา
เอาแม่โตตาเจ้าตรงวัดมันแล้วจะมาขายเทียบกับฟอร์ดทางไทยเพื่อเอา
ยังขายบ่ได้ราคา
ฟอร์ดซื้อมาสามแสนเนาะใส่แล้วสี่สิบปีขายสองแสนได้เฉย
เจ้าขายได้ซ้ำนี้บ่
ตั้งเงินพวก
กูตาเบิ่ง
คูโบต้าหลุดปีละแสนเลย
แม่งโทรมาบอกว่าขั้นนั้นสามแสนรถเขาตั้งยี่สิบห้าปีบรรลุเท่าเจ็ดปีคือขายได้ตั้งสองแสนหนึ่ง
ซื้อมาล้านหนึ่ง ซื้อมาล้านหนึ่งใส่หมดงวดขายได้สี่แสนเนาะ
มันก็ต่างกันยังไงก็จมอีกเอาอีกแล้วกูเขาว่ามันบ่คือกัน
คิวบอกช่อง YouTube เขาตั้งกล้องสั่นบอกช่อง YouTube
เออเขาติ๊กต็อก
ช่องไงช่อง TikTok
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ย
โอ้ยพอแล้วก็มาปลูกแก๊สสับเลยวะ
เนี่ย เจ้าบ่ต้องเรียนนำรถไถน่ะได้ยินบ่
ละ
เกี่ยว
โอ้มีบล็อก
เอาสิเอาก็เอา
อันรุ่นไหนครับ เอาอาจารย์
ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
เก้อสายกลับแตกวะหลุดไปอีกหมื่นหนึ่ง
ตีเอาไหม
มันต้องเช็คไหม
หลุดหมื่นหนึ่ง
ตีเอาไหม จมหน่อยตัวมองไหนมันสิได้
ตี ตีบ่ซื้อ
เราอยู่สุวรรณสองสองแสนสามก็มันบ่มีเหลี่ยมนะ ได้หางเดียวอันนี้ได้สอง
มันนี่มีเด็กหมด
มีเหลี่ยม
บ่คันมีเล่มบ่มีนี่มันเกินกันแรงบ่คันสภาพกันน่ะ
เวลาเข้าขายเกิดเขาก็ถามหาแล้วรถบ่มีมีใบซื้อขายซื้อเขาก็บ่ค่อย
เออบักจังไรนี่มันยังเอาเล่มยันมามันไปเข้าไฟแนนซ์เฉยนี่ ลวงอีหลีวะ
มันก็ให้เรียมเข้าไปเยอะเลยล่ะ
นั่นแหละ บักเก้อน้ำดัน
น้ำดันฝาโค้ง เออ
อู้น้ำใสจริงๆเลย
เอาเอา
เติมมากวะ
น้ำไว้เจ้าเติมมัน
<laughs> เอามึงบ่เอานี่เสร็จเด้อนี่หาบ่ได้แล้วราคานี่สามสิบนี่
โอ้ต่อขึ้นหมดนี่
ต่อขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ต่อขึ้นเนาะต่อ
อืม
พอไปเลยครับ
สามสิบค่าส่งอีกต่างหาก
พร้อมส่งสามสิบเอา แม่มาเลยครับ
เอามันมีเลย
พร้อมส่งสามสิบจับเลย
เอาไปไหนครับสภาพนี่ คันนี้นะ
ขึ้นไปเบิ่งทั้งบ่ได้ดอกข่อยบ่รู้จักเบิ่ง
คันนี้โดยรวมนี่เอาได้สามแสนซื้อได้เลย สามแสนให้ซ้ำนั่นแหละ
โอ้คือกินหาแพงเนี่ย
ถูกใจนะ
ใจ
อืม
เนี่ย
ไปครับ มาเบิ่ง
โล
โอ้ยไปเก็บยัง
มายืนทั้งหลัง
โล
เก็บหัวหกหมื่นมันจำซ้ำได้รถไหมตัว
ยืนทั้งหน้ากูนี่เร็ว ยืนหน้ากูยืนจับ
โล
ยืนจับล้อรถเร็ว
เอาบัว
เอาเหลี่ยมนะบอเอาเหลี่ยมมาโซ่เลย
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรียบไฮโซ โอ้ย
เออ